นี่ค่ะสุ่มปลายักษ์ที่สุพรรณบุรีนะคะ ขึ้นไปแล้วค่ะ 1 2 3 4 5 6 ชั้นได้มั้งคะ แต่ว่าขึ้นไปไม่ถึงชั้นบนสุดนะคะ ข้างบนนะก็ลมเย็นนะคะ สุ่มปลาน่าจะขึ้นได้ ตอนนี้เราก็เดินมาในบริเวณตลาดนะคะ สุ่มปลายักษ์อะค่ะ ตลาดสุ่มปลายักษ์นะคะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นโคตรของกิน มีร้านก๋วยเตี๋ยว
กินได้แล้วแหละเพราะเรายังไม่ได้เลยวันนี้ไปมื้อเย็นเลย เลยก็ไปมื้อเย็น
หิวแล้วเหรอ
ไม่หิวแต่ต้องกินเพราะว่าถ้าเลยนี่ก็คือมื้อเย็น มันเพราะ
มันก็น่าเดินดีเหมือนกันนะเนาะ แล้วนู่นนะเราจะ อันนี้เนี่ยเดินขึ้นไปได้ปะเดินได้
โอ้โห
ไม่ได้กลัวจะลื่นสไลเดอร์ลงไป
ใช่ไหม เฮ้ยทำไมมันเล็กจังไม่น่าใช่นะ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นเป็นหออะไร อ๋อก็แล้วไปทางไหนไปทางนู้นได้หรือว่าต้องเดินไปทางนี้อ่ะ อ๋อเหรอ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเดินชมวิวไปได้เหมือนกันนะคะมีป้ายบอกว่าไปสะพานโค้งร้อยปีไปตลาด หัวสะพานโค้งแล้วก็ตรงบริเวณนี้เป็นถนนลานดินที่ให้คนมาเดินนะคะเราจะพาไปตรงนี้ที่จะเป็นสุ่ม มีร้านขายของกินเยอะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราเดินดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาแวะ นี้เรา ถึงตลาดสุ่มปลายักษ์นะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างใน กี่ชั้นขึ้นไปกี่ชั้นก็ แล้วเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ทางเดินที่อยู่ตรงนี้ แต่จะขึ้นไปข้างบน มันจะเป็นทางเดินนะคะ ชันนิดนึง ขึ้นมาชั้น2ของสุ่มปลายักษ์แล้วนะคะ
แต่ยัง
อันนี้ชั้น2
ไม่มี
จะมีเป็นแบบว่า น่าจะเป็นแบบ ของใช้แบบโบราณนะคะทำไว้ให้ดูอะค่ะ นี่ค่ะ ก็ดีนะคะสวยดีเหมือนกันธรรมชาติดีเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบน ชั้น3เราจะขึ้นชั้น3โอ้ย อ๋อมีกี่ชั้นนะมีอีกเหรอ อันนี้ให้ดูบริเวณรอบๆ